เวลาที่เราจะตั้งประโยคคำถามเป็นภาษาจีนเนี่ย หลายคนจะนึกถึงคำว่า 吗 吗 ที่แปลว่าไหมกันใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาดูคำศัพท์อื่นๆ ที่สามารถนำมาตั้งประโยคเป็นภาษาจีน แล้วคนจีนก็ใช้บ่อยด้วยเช่นกัน คำแรกนะคะ คือคำว่า 不 不 ที่แปลว่าไม่ ปกติแล้วคำว่า 不 ทุกคนจะคุ้นเคยกับการใช้ในประโยคปฏิเสธใช่ไหม โดยคำว่า 不 เอามาใช้ในประโยคคำถามมีโครงสร้างก็คือ A 不 A โดย A นะคะ คือคำกริยาหรือว่าคำคุณศัพท์ก็ได้ ตัวอย่างประโยคเช่น ถ้าเราอยากจะถามว่าวันเนี้ยคุณยุ่งไหม ถ้าเป็นคำว่า 吗 ที่เราใช้ปกติเลยก็คือจะถามได้ว่า今天你忙吗今天你忙吗แต่พอเราเอาคำว่า 不 มาใช้ในการตั้งคำถามเนี่ย จะได้ว่า今天你忙不忙今天你忙不忙หรือเราอยากจะถามว่าคุณชอบกินผลไม้ไหม ถ้าจะถามเป็นคำว่า 吗你喜欢吃水果吗你喜欢吃水果吗แต่พอเอาคำว่า 不 ปุ๊บ你喜欢不喜欢吃水果你喜欢不喜欢吃水果คำที่สองคำว่า有没有有แปลว่ามี没有แปลว่าไม่มี ถ้าเราอยากจะเอามาถามว่ามีสิ่งนั้นไหม เราสามารถใช้โครงสร้างว่า有没有แล้วตามด้วยคำนาม ก็คือจะเป็นการถามว่ามีหรือไม่มีคำนามนั้นๆนั่นเอง ถ้าเราอยากจะถามว่าคุณมีเงินไหม คุณมีเงินไหม ถ้าใช้เป็น 吗 ปกติสามารถพูดได้ว่า你有钱吗你有钱吗แต่ถ้าเอา有没有ก็จะเป็น你有没有钱你有没有钱คุณมีเงินไหม ถ้าจะถามว่าคุณมีแฟนหรือยังคะ ถ้าใช้เป็นคำว่า 吗你有男朋友吗你有男朋友吗แต่พอเป็น有没有ปุ๊บ你有没有男朋友你有没有男朋友คุณมีแฟนไหม การใช้ A 不 A หรือ有没有คำนาม จะเป็นประโยคคำถามที่คนจีนมักใช้กันบ่อยมากค่ะ ถ้าอยากจะถามว่าคุณขับรถเป็นไหม คุณขับรถเป็นไหม โดยใช้คำว่า 不 ในการตั้งประโยคคำถาม จะสามารถพูดได้ยังไงคะ ช่วยคอมเมนต์ตอบกันหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย